ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็หลายวันแล้วยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนกันนะครับ ก็เป็นสวนของผมเองครับ อายุก็ เข้าสามปีแล้วนะครับ ทุเรียนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นนะครับ ทางบ้านผมอากาศเริ่มเย็นฝนก็ยังตกอยู่นะครับ แต่ก็น้อยลงนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ผมก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทุเรียนที่ จะนิ่งๆหน่อยนะครับ จะไม่ค่อย แตกยอดเท่าไหร่ก็มีปัญหาศัตรูพืช เรื่อยๆนะครับ ก็แต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ต้นพวกนี้ก็เริ่มฟื้นตัวจากเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ เกิดอาการขาดน้ำนะครับ ก็ ทำให้ต้นโทรมไปเยอะนะครับชะงักการเติบโตนะครับ ก็ ช่วงนี้ฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ พวกนี้ก็อายุเข้าสามปี นะครับ บางชุดก็ สองปีกว่าๆนะครับ โตดีนะครับ ใบสวยนะครับ นี่เห็นไหมใบใหญ่แล้วก็ใบหนานะครับ ก็เริ่มเป็น สวนทุเรียน นะครับ ก็แต่ก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็เริ่มแต่งกิ่งที่เล็กไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมใบทุเรียนก็โดนเพลี้ยนะครับ โดนเพลี้ยแต่ก็ ใน เปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ เพราะว่าเอ่อ ผมก็ ใช้ตัว ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ ตัวยา น้ำหมักแบบฉีดพ่นนะครับ ช่วยใบแก่เร็วนะครับ ก็ลด การ กัดกินของ ไอ้พวกหนอนแมลงได้นะครับ แต่ก็ยังมีบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ เพราะผมก็ ทำแบบ เอ่อ เคมีกึ่งอินทรีย์นะครับ ก็ จะเน้นการบำรุงดินเป็นหลักนะครับครับผม ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะดูความต้องการของต้นนะครับ ว่าช่วงไหนก็ต้องการอะไรนะครับ ปุ๋ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วันนะครับ จะใส่ต่อครั้งนะครับ จะไม่ทิ้งช่วงให้ห่างเกินหนึ่งเดือนนะครับ สวนเกษตรแบบใหม่นะครับ ก็ผสมผสานหลายอย่างนะครับ มังคุดมังคุดก็เริ่มโตนะครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ ปลูกปาล์มนะครับ เป็น หมากนะครับ แล้วก็เป็น มังคุดนะครับ แล้วก็มีกล้วยนะ มีกล้วยก็ปลูกเป็นร่มเงา เพื่อเอ่อการจัดการ ตัว หญ้านะครับ อย่ามันรกนะครับ พอปลูกกล้วยเนี่ยหญ้าจะไม่ค่อยรกนะครับ ก็จะมีเงาะด้วยนะครับ ที่ตรงโซนด้านโน้นก็จะเป็นทุเรียนนะครับ ก็เดินดูสวนนะ ไป เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ ก็เข้าสี่นาทีแล้วนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ ผมก็เพิ่ง ตัดหญ้าไปนะครับ ถางหญ้าไป แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะครับสำหรับ ช่วง ปีหน้านะครับ ผมก็จะปรับพื้นที่เพื่อปลูกปาล์มลงปาล์มนะครับ ก็ลงไปบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ลงมังคุดเพิ่มอีกนะครับ สวนก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ น่าดูนะครับ นี่ นะครับก็เรียนทุเรียนก็ประมาณสามปีก็ เริ่มตั้งพุ่มนะครับ แต่ก็ ยังต้องใช้เวลาดูแลเยอะนะครับ เพราะว่ามันก็ ดูแล ต้องใช้ ความรู้นะครับ แล้วก็ การดูแลเยอะนะครับ ก็ศึกษาเรื่อยๆนะครับ ศึกษาเรื่อยๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ศึกษาพวกการหลัก การใช้ปุ๋ยน้ำในแต่ละช่วงนะครับ แล้วการจัดการนะครับ แล้วก็การดูแลดินนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะพาเดินดูสวนในตอน เช้าๆนะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ